นี่คือวันนี้น้องทุกคนจะพามาดูร้านของเล่นที่ใหญ่ที่สุด
อ๋อ <laughs> เป็นร้านขายของนะครับ ตัวตัวนี้เหมือนเหมือนจะรวมทุกอย่างเลย มีทั้งของชงของใช้นะครับผม อ่า มีมีทุกอย่างเลยนะครับ ที่สำคัญเลย มีอะไร <laughs> ที่สำคัญเลยนะครับ ผมเดินป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนหลายรอบแล้วเนี่ยพ่อเปาจะทำยังไงดี จะรอดหรือเปล่านะครับ จะรอดหรือเปล่า อันนี้เป็นอะไรลูกอ่ารีรีวิวให้พี่ๆเพื่อนๆดูหน่อย
เลโก้ต่ออันนี้
อ๋อตัวนี้เป็นไม้อ๋อเลโก้ต่อที่ตัวเลขที่ว่าถอดออกมาอันนี้ใช่ไหม
อันนี้คือเลโก้ต่อแบบนี้
เอาอันนี้ อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ ห้าพันวอนนะครับ อ่า อันนี้น้องโชกุนเคยเคยได้แล้ว อ่าเดี๋ยวน้องน้องโชกุนเดี๋ยวพ่อจะให้หนึ่งอย่างก็ได้ อ่ะเลือกเอา
อีกหนึ่งอย่างเหรอ
โน่ อันนี้ไม่เอาลูก อันนี้ไม่เอา อันนี้หนูเคยเล่นแล้วตอนเด็ก เออ อ่ะ อ่ะ อันไหนที่หนูอยากได้เมื่อกี้ที่ที่ที่หนูบอก
อันนี้ไง
เออ อ่ะ ตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย หนูคิดว่ามันคืออะไร
สามพัน อ๋อ นี่ไงที่มันจะเอาเลโก้ใส่เน็ตแล้วก็มันจะหล่นไปตรงนี้แล้วมันก็จะผลักอันนี้ลงลงไป
นะครับ อ่ะโอเค มา นะครับ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อพ่อเปาซื้อให้หนึ่งอันนะครับ ไปเดี๋ยวเราน้องคุณจะพาไปดูนะครับ ผมว่าร้านนี้นะครับ ผมมีอะไรบ้างนะครับ คนเยอะมากเลยใช่ไหมครับ ผมตรงนี้ก็อยู่ในห้างเนาะนะครับ
แต่คนเยอะ
แต่พ่อเปาจำชื่อห้างไม่ได้ <laughs> ห้างนี้ที่มีหอสมุดด้วยใช่ไหมครับ
แต่
อ่านะไม่เอานะครับ ไม่เอาเอาเดินดูนะครับผมอุ้ยนะครับ
อันนี้มีหลายอย่างก็มีหลายอย่าง
โซนนี้เป็นของเล่น โอ้น้องโชดูดิลูกน้องโชตรงนี้เป็นของเล่นใช่ไหมครับ
แต่
เป็นอะไรไม่รู้นี่หุ่นยนต์หรือเปล่า
อันนี้ก็เป็นหุ่นยนต์ที่เขาเอาไว้
ไหนครับ โอ
ยิง้
อ๋อเป็นของเล่นนะครับอุ้ยอันนี้เป็นรถทหาร
อันนี้ รถทหารเลโก้
อ่ารถทหารของ <laughs> เป็นรถทหารนะครับรถตำรวจก็มีอ๋อเป็นชุดตัวนี้เป็นเลโก้ใช่ไหม
ก็ประกอบเองด้วย ใช่ตามมาตามมา
ชุดต่อนะครับผมอ่าเดี๋ยวน้องโชกุนอ่าทำไมไม่เป็นโซนอื่นเลยทำไมมาแต่โซนของเล่นครับ
ตามมา พามาแต่ของเล่น
<laughs> อ่านะครับโซนนี้ก็จะเป็นของเล่นนะครับ
อันนี้ก็จะเป็น
อ๋อเป็นปืนแบบนี้ใช่ไหมครับผมอ๋อที่บ้านน้องโชกุนมีอันใหญ่
แต่ นู อันนู้
อ่าเราซื้ออันใหญ่ไม่ได้ลูกเพราะว่าเราจะเอากลับยากเราเราจะเอากลับบ้านเราลำบากเนาะ
แล้วก็อันนี้
อ่าเอาเอาซื้อไปเป็นของที่ระลึกเฉยๆลูกว่าอ่าน้องโชกุนซื้อมาจาก ซื้อมาจากเกาหลีเนาะนะครับ มาเที่ยวมาเที่ยว
อันนี้ก็จะเป็นเลโก้อ๋อนี่รู้แล้ว
อ๋อตรงนี้ก็น่าจะเป็น
นี่รู้แล้ว
อันนี้อะไรครับ
เปลี่ยนอันได้ไหม
นะ
เปลี่ยนอัน
<laughs> จะเปลี่ยนอันเหรอ
ใช่
ไหนมานี่ก่อนจะเปลี่ยนอัน ทำไมอ่ะ อันนี้มันคืออะไร
อันเนี้ยเห็นใน ติ๊กต็อก อยู่
อ๋อใน TikTok มันคืออะไรครับ
ที่เนี่ยที่เขากดตรงเนี้ยลงไปลงไปลงไปแล้วแล้วก็ปล่อยแล้วลูกโป่งมันก็ล้นมันจะวิ่งแล้วก็ค่อยลดลดลงไปอ่ะ
แล้ว อ๋อเหรอครับผมตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่
อยากได้อันนี้เหรอ
ใช่เอาอันนี้ไปเก็บ
อ่ะเอานั้นไปเก็บที่เดิมนะครับ เดี๋ยวพ่อเปารออยู่นี่นะ จำที่เดิมได้ไหมอ่ะเลี้ยวซ้ายไปเลี้ยวซ้ายไป อ่ะน้องโช อ่ะที่เดิมอยู่ตรงไหนครับ
ไหนอ่ะ
<laughs> อ่ะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายไปตรงไหนก็ได้เลี้ยวซ้ายไปตรงไหนก็ได้นะครับ เจอไหมครับ นู่นอยู่ข้างหน้า อยู่ข้างหน้า น้องชูเอามาจากข้างหน้า อ่า ฟัง อ่า ใช่ไหม เก็บไว้ที่เดิมให้พี่ครับ เก็บไว้ที่เดิม อ๋อ นะครับ อยากได้มากนะครับผมจนเอามา เอาตัวนี้มาเก็บไว้ที่เดิม ใช่ไหม อ้าว แล้วถ้าหนูไปเจออีกอันใหม่อีกอ่ะ หนูจะไม่เปลี่ยนใจอีก หนูจะไม่เปลี่ยนใจอีกเหรอ อ๋อ โซนนี้ก็จะเป็นเครื่องใช้นะครับผม เป็นหัวชาร์จ หัวชาร์จ สายชาร์จแบต
สติกเกอร์เฉยๆ
อ่ะ มีสติกเกอร์ด้วย โซนนี้ก็จะเป็นของใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ อ๋อ อันนี้อะไรครับ
ลองจอน
ลองจอนนะครับผมลองจอนอ่า
ลองจอน
นะครับ จัดมาให้ด้วยนะครับ หนึ่งชุด จัดแล้วใช่ไหม เยี่ยมมาก เอ้า น้องโชเจอไหมลูก เจอไหม ไม่เจอ
เจอ
ไหน โอ้ อันนี้ขนมลูก โช โซนนี้ก็จะเป็นขนมนะครับ
นี่ได้แล้ว
ไหน อันไหนครับ ว้าวมันเล่นยังไงอ่ะ
อืม
มันเล่นยังไงอ่ะ
นี่คือเราเอาประกอบมาเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วเราก็สูบสูบสูบ
ล่ะ ล่ะครับ
แล้วลูกโป่งมันก็จะบีบลงไปแล้วมันก็จะอันนี้ไป
อ๋อ เป็นลูกโป่งใช่ไหม อ่ะถามเพื่อนให้เพื่อนรีวิวให้ดูหน่อย อ่ะ ถามเพื่อนดู <laughs> นะครับ อ่ะ ไป เดี๋ยวไปดูโซนเลย ไปดูโซนใหม่ด้วย ไปดูโซนใหม่ด้วย นะครับ โซนนี้มีแต่ของเล่นของเด็กนะครับ อ่า ของเล่นของเด็ก ไม่ต้องแวะ ไม่ต้องแวะโซนของเล่นแล้วนะ โอเคไหมครับ
ได้
ไม่ต้องแวะโซนของเล่นแล้วนะ
นี่ก็จะเป็นของ
อ๋อ ชุดนี้จะเป็นชุดชุดน้ำหอมนะครับ อย่าไปจับนะลูก เวลาเราดูอะไร
อ่ามันค่ะ
นะครับเพื่อนๆน้องๆก็อย่าไปจับนะครับ บางทีเดี๋ยวไปทำร่วงของพี่เขานะ
อันนี้ก็จะเป็นหญ้า
อ๋อ ชุดนี้ก็จะเป็นตกแต่งบ้านนะครับ
หญ้าเทียม
ร้านนี้ร้านนี้มีครบเลยใช่ไหม
หญ้าเทียมก็มี
อ๋อ ตรงนี้ก็จะเป็นหญ้าเทียมใช่ไหมครับ
แต่
ว้าว นะครับ เอาไปตกแต่งบ้านได้เลยนะครับ
ที่สำคัญ
ตรงนี้ก็จะเป็นดินใช่ไหม เป็นดิน เป็นปุ๋ยเหมือนบ้านเรานะครับ อ้าว นะครับ อันนี้เป็น อ่า จัดสวน สามารถเอาไปจัดสวนจัดบ้านได้ด้วย
อะไรอ่ะ
อ๋อ ตัวนี้เป็นไม้ ไม่จับนะครับลูก ไม่ ไม่ไปจับของพี่นะ นะครับ ดูเฉยๆนะครับผม อ่า นะครับ อ๋อ ตรงนี้นะครับผม โซนต่อไป อ่ะ ตรงไปเลย ตรงไปเลยนะครับ อ๋อ ตัวนี้ก็จะเป็นของใช้ใช่ไหมลูก
ใช่
เฮ้ย
ฮะ
อะไรเนี่ย ผงซักฟอกหรือเปล่า
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม ใช่ผงซักฟอกไหม
ใช่
อ๋อ ฝั่งนี้นะครับผม อ่า แล้วก็ขยับมาฝั่งนี้ก็จะเป็นอะไรเอ่ย
โซนออกกำลังกา
ว้าย เครื่องออกกำลังกาย
ย ลูกเทนนิส
อ่ะอันนั้นลูกเทนนิสเหรอครับ อ่า ลูกเทนนิส แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น
นี่อันนี้คือเบาะที่เด็กสามารถนั่งได้
ของใช้ อ๋อ อันนี้เป็น
จริงๆน้องโชกุนมีหลายอันมากเลย
เสื่อรองคานใช่ไหม อ่า ถ้าบ้านเราเรียกเสื่อรองคานไหม
น่าจะใช่
สามารถต่อได้ อ่ะ ไปทางขวาดีกว่าครับ ไปทางขวาดีกว่า ทางขวาดีกว่า อ๋อโซนนี้ก็จะเป็นของใช้นะครับผม
ของใช้
มี อ๋อ ตัวนี้ก็จะเป็นกระดาษทิชชู่ ทิชชู่เปียกเหมือนบ้านเรา
สำคัญขาดไม่ได้เลย
อันไหน
รองเท้า
อ๋อ มีรองเท้าด้วยนะครับผม
เรียกว่าผ้าเช็ดพื้น
อันนี้ผ้า ผ้าเช็ด
ที่สำคัญ
อ๋ออ่าผ้าเช็ด คาบ อ๋อ โซนนี้ก็จะเป็นถ้วยจานน้องโชว์ อันนี้ก็เป็นแปรงสีฟันใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้เป็นเป็น
อ๋อ นะครับ ถือว่าเข้ามาร้านนี้มีครบเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นถ้วยถ้วยเด็กก็มี
ช้อนส้อมก็มีเลย
อ๋อ อันนี้ก็ถ้วยชานจามนะครับผม แล้วก็มีแก้ว น้องโชว์มาดูแก้ว แก้วเขาสวยไหม
สวยมาก
อุ้ย น้องโชว์ดู
เหมือน acting เลยอ่ะ
<laughs> โอ้โห น่ารักมาก
ถ้ายักษ์แหกกดบิ้ว
น่ารักมากนะครับ อุ้ย ข้างบนก็สวยเนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้าน ร้านรวมเลยนะครับ รวมของใช้ มีแทบจะครบทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ เฮ้ย อันนี้จานเด็กน้องโชว์ อันนี้จานเด็ก จานเด็กจานหลุม
โอ้หลายอันมาก
จานหลุมเหมือนเหมือนบ้านเราเลย
เฮ้ยนี่
โอ้ย อย่าไปจับ อย่าไปจับ <laughs> อย่าไปจับนะครับ อ่าไปดูต่อ
ลืม
ไปดูต่อนะครับ
ลืมเลย ห่อข้าว
อ๋อ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็น อ่า ภาชนะ
ที่ห่อข้าว
บรรจุอาหารนะครับ มีเป็นกล่องข้าว
แต่ที่โรงเรียนเขาเรียกว่าห่อข้าว
อ๋อ ที่โรงเรียนหนูเรียกว่าห่อข้าวใช่ไหม อ่า อ่า เรียกได้เหมือนกัน เรียกได้หลายอย่างครับ
อุ้ย
อ๋อ อันนี้เป็นแก้วน้ำ เออ ตอน ตอนที่เราไป ไปทานอาหารใช่ไหมน้องโช ส่วนมาก บางที่เขาก็จะใส่เป็น เป็นแก้วกระดาษแบบนี้ให้เราใช่ไหม อ่า คือใช้แล้วก็ทิ้งเลยใช่ไหมครับ
ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยอันนี้ต้องพกตลอดถังดับเพลิง
อันไหนครับ อ๋อ ถังดับเพลิงต้องวางไว้ทุกจุดใช่ไหมครับผม เผื่อเกิดเหตุ เกิดเหตุแบบเพลิงเมืองเพลิงไหม้เราก็จะได้มาจับไปใช้งานได้ โอ้ อันนี้เป็นเหมือนเมื่อคืนหรือเปล่าที่ ที่พี่เขาเอาลองอันนั้นให้เราอ่ะ เวลาย่างเตาย่างอ่ะแบบไหนอ่ะ
เออใช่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 อันนี้เลยแต่มันจะไม่เหมือนกัน
ใช่ไหม กระดาษกระดาษซับ กระดาษซับมันไหม
ใช่
เออ ที่พี่ ที่พี่เราไปกินหมูย่างเมื่อคืนน่ะ ที่เอาลองใส่กระทะใช่ไหม
ใช่
เอาลองใส่กระทะแล้วก็เอาหมูวางไว้ข้างบนแล้วก็ย่างเลยไม่ต้องติดกระทะใช่ไหมครับ
ใช่
เออ เราก็เพิ่งเคยเห็นนะพ่อเปาก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะ
มาแล้ว
ว้าย อันนี้เป็นแก้ว
อีกจุดหนึ่งก็มีนะ
ว้าว ตกใจตัวเองนะครับ ตกใจตัวเอง ว้าว นะครับ อ๋อ ตรงนี้ก็จะเป็นแก้วน้ำเด็กใช่ไหม
แก้วน้ำเด็ก
อ๋อ สวยนะลูก อ่ะ อันนี้เป็นอะไร ลายมิกกี้เมาส์ หมีภู
อันนี้อันนี้คือแตกเลย
อ่า จับไม่ได้นะลูก อ่า จับไม่ได้นะครับ มิกกี้เมาส์
ถ้าทำตกถ้าอันนี้ทำตกแตก
แตกครับแตกเลยไม่ได้เลยนะครับ
จบ
อ๋อ ตรงนี้ก็จะเป็นหมอนรองคอนะครับ โอ้โห
ที่สำคัญนะทุกคนชอบมาก
ชอบอันไหนครับ
ก็ตา
<laughs> ตุ๊กตานะครับ
ตามมากันเลย
อ่า ตุ๊กตา น้องชูกุนมา น้องชูกุนก็เอาตุ๊กตามาด้วยตัวหนึ่งใช่ไหม
ไป
โอ้ย น่ารักนะเนี่ย โชว์ดู เสือ เสือ อ้าว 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 เจ้าเสือน้อย เจ้าเสือน้อยใช่ไหมครับ ว้าย
มันใช่มันมาก
เออ มันไส้มันมากเหรอ อ่า นะครับ เวลาซื้อเสร็จก็ อ่ะ มาดู อ้าว ไปดูแม่ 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 แม่ซื้ออะไรได้อะไรบ้าง นะครับ ตีเนียน ตีเนียน เราเอาไปให้แม่จ่ายให้ ตีเนียนนะ <laughs> ตีเนียนตอน ตอนแม่จะจ่ายตังค์นะ เอานี่ไง ตีเนียนไปลูก ตีเนียน เออ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ใส่ตะกร้าเรียบร้อย <laughs> ใส่ตะกร้าเรียบร้อย เห็นไหม พ่อก็ไม่ต้องจ่ายใช่ไหม โอเค ตีเนียนนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวโซนนู้นเรายังไม่ได้ไปดูเลยลูก ตรงไปอีก อ่าโซนนู้นใช่ครับ
จนตรงไหนหรอ
ใช่ครับ
ทำมาเลย
อ๋อ ตรงนี้ของเล่นเด็กใช่ไหม โอ้ย อันนี้ไฟยังโชว์ เนี่ย ไฟ ไฟประดับ ประดับในห้องได้นะครับ อ่า เป็นกระเป๋า อุ้ย กระเป๋าเด็ก โชว์
กระเป๋าที่สอง
โชว์ กระเป๋าดินสอเหรอลูก
ใช่ แล้วก็มีกระเป๋าตังค์ด้วย
น่ารักนะ อ๋อ กระเป๋าตังค์ด้วย อืม
ที่สำคัญไม่น้องทุกคนชอบมากเลยคือชินจัง
ชอบอะไรครับ อ๋อ เจ้าชินจังเหรอ
ใช่อะ
<laughs> เอาไหมล่ะ เอาไปใส่อะไร เอาไหม อ่ะ ไปเลือกเอาไป ไปเลือกเอา
เอา
เอาไปใส่อันนี้ไหม
เอาเอาไปใส่ไอ้นี่
เอาไปใส่ดินสอไหม เป็นที่ระลึกไง
เฮ้ยเอาไปใส่เงิน
ยาวๆอ่ะ ไม่อันยาวๆอ่ะ มันใส่ดินสอได้
อันเอาอันยาวดิลูก
นี่นี่
อยากเอาใส่เงินมากกว่า
อ่า
อยากเอาใส่เงิน
อ่ะ ดูดิลูก
สีไหนสีเหลือง
อ่า
อืมอันนี้
เลือกเอา เลือกเอา อ่า เลือกเอาอันนึง ไหนไหน เอามาให้พ่อดูหน่อย เป็นรูปอะไร
ชินจัง
ชินจังจอมแก่นนะครับ
ขอนแก่น
อ่ะ
เฮ้ยอะไรนะ
ฟิล์มเหรอ
อ๋ออีหยังบ่เกินความสามารถดอกอีหยังก่อนฟิล์ม
ติดฟิล์ม ติดฟิล์ม อ่า ได้ ได้ครับ
อันนี้คืออะไรอ่ะเฮ้ยมีหมาด้วย
อ่า โอเค มีหมาด้วยนะครับ อ่ะ ไปดูโซนนี้ต่อ โซนนี้ต่อ นะครับ อ่า เดินให้ทั่ว เดินให้ทั่วนะครับผม
ทุกอันจะมีเลยพาเตอร์
อ่า cotton bud อันนี้เขาเรียกว่า cotton bud นะครับ บ้านเราเรียก cotton bud
ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยเครื่องสำอาง
อ๋อ เครื่องสำอางนะครับผม อุ้ย ลิป ลิปสติก ไม่ใช่
ติด
พ่อเพิ่งซื้อมา เพราะว่าหนาวมาก ใช่ไหมครับ
ใช่
หนาวแล้วทำให้ <laughs> ทำให้ริมฝีปากแห้งนะครับผม
กระจก
อ่า กระจกนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนตั๋วรถไฟอันนั้นเลยอ่ะเหมือนตั๋วรถไฟของหนูเลย
อะไรครับ อ๋อ ตัวนี้เขาเขาชื่ออะไรไม่รู้อ่ะ พ่อไม่รู้จัก ไหนไหนเอามาดูดิ ไหนตั๋วรถไฟหนู อืม มีเครื่องบินหนึ่งลำนะครับ อ้าว ตั๋วรถไฟอยู่ไหน โอ้ย มีตังค์ด้วยอ่ะ ไหน เอาไปเทียบกันดู เอ้ย เหมือนกันเลยอ่ะ เขาชื่ออะไรอ่ะลูก พ่อไม่เคยเห็นนะ
ไม่รู้ หนูไม่รู้มันคืออะไรอ่ะ
เหรอ โอ้โห เอาเก็บไว้ดีๆ เก็บไว้ดีๆนะครับ อันนี้ก็เป็น
มีรถกระบะด้วย
อ่า ก็เป็นตั๋วตั๋วรถไฟของน้องโชนะ นะครับ เวลาเดินทางเพราะเพราะว่าเรา
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เรามาที่นี่เราเดินทางใช่ไหมลูก
เบบี้ชัก
อ๋อ เจลลดไข้น้องโช เนี่ย อันนี้เป็นเจล เจลแปะลดไข้
ใคร
เออ เหมือนเหมือนที่หนูใช้
ไม่มีใครซื้อเลย
<laughs> เขาไม่ป่วยเหมือนหนูอะดิ ใช่ไหม นั่นไง เฮ้ย อันนี้เป็นกล่อง
กล่องพยาบาล
กล่องยาสามัญประจำบ้าน ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เนี่ย ถ้าเครื่องหมายบวกแบบนี้นะครับ เครื่องหมายบวกแบบนี้ก็คือกล่องยาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไป นะครับผม อ่ะ โอเคนะครับผม เราก็พาเดินจน จนทั่วแล้วนะ
ยังไม่ทั่วเลยนี่
นะครับ เหรอ
หนูเอาโลชั่น
อันนี้อะไรครับ
หนูเอาครีม
อ๋อ
เออครีมอาบน้ำได้หน่อยนี่
อ่ะ เอาครีมอาบน้ำด้วย เอาครีมอาบน้ำด้วย
แต่ว่าเอาอันเล็กแบบ
อ่า นะครับ เต็มตะกร้ายัง
นี่
เต็มตะกร้ายัง อุ้ย
มันจะมี
มีหมาด้วยเหรอ หมาใครอ่ะ
อ่ะพี่ไก่
หมาชิบะ พันชิบะหรือเปล่า
ชิโบ
พันชิบะหรือเปล่า
ชิบะ
เหรอครับ
ชิโตะ
อ่า พันชิบะหรือเปล่า
ชิกิโตะ
โอ้โห
เพนกวิน นี่อันนี้นะน้องโชกุนอันนี้ของน้องโชกุน
<laughs> โอ้โห นะครับผม แค่นี้ของ
เอาไม่
อ่ะ
มีเด็กค่ะแอบเอาของเล่นนะ
<laughs> เด็กคนไหนแอบมาของเล่นครับ <laughs> อ่ะ ไป ไปจ่ายตังค์กันนะครับ ตอนนี้ก็กี่โมงแล้วจะมืดแล้ว
มา
อ่ะ น้องโชกุนลากไป ลากไป ไปต่อแถว อ่ะ ไปต่อแถวครับ อ่ะ ลากครับ ลาก เออ โอ้โห นะครับผม โอ้โห
เอาเงินมานะ
ฮะ อ่ะ ต่อ ต่อแถวครับ ต่อแถว อ่ะ นะครับ แล้ว อ่า เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับผมว่าของตะกร้านี้จะราคากี่บาท
เดี๋ยวละ
อ่ะ มาต่อแถวลูก มาต่อแถวตรงนี้
อันนี้ก็แพงแล้ว อันนี้ของเล่นอันนี้ก็แพงแล้วห้าพันวอน
อันไหนครับ ห้าพันวอนใช่ไหม อ่าถ้า
อันนี้ไม่รู้กี่บาทก็ไม่รู้
อ๋อ กี่บาทครับ มีป้ายบอกไหม
ห้าพันวอน
ห้าพันห้าพันวอนเหมือนกัน ห้าพันวอนประมาณกี่บาทนะ
พันวอนมันยี่สิบหกบาท
ห้าร้อยบาท
พันวอน
ยี่สิบบาท
ยี่สิบหกบาท หนึ่งพัน
ห้าห้าพันวอนร้อยกว่าบาทเนาะ
อืม
ประมาณร้อยสามสิบร้อยสี่สิบบาทนะครับ ถ้าห้าพันวอนเนาะ อันนี้ก็ร้อยกว่าบาทนะครับห้าพันวอนอ่า
ประมาณร้อยสี่สิบ
ประมาณร้อยสี่สิบบาทคร่าวๆนะครับ กับเรทเงินตอนนี้เนาะ เออ อันนี้ อันนี้เจ้าหมา เจ้าหมาก็ห้าพันวอน ก็ประมาณร้อยสามสิบร้อยสี่สิบบาท
อันนี้ไม่ได้ของเราถูกคนเลย
นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดู
แม่ซื้อผ้าพันคอให้น้องโชกุนอีก
นะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าน้องโชกุนจะมีตังค์จ่ายครบหรือเปล่า ใครเป็นคนจ่าย อ้าว ใครจ่าย คนนี้เหรอ อ้าว เอาแล้ว พ่อไม่เกี่ยวนะครับ พ่อขออยู่ไกลๆนะครับ ไปจ่ายตังค์กับลูกเลยครับ เออ เดี๋ยวพ่อจะอยู่ข้างนอกนะครับ อ่า พ่อไม่ขอเข้าไปด้วยนะครับผม อ่า นะครับ โอ้ย โอ้ย ระวังโดนพี่นะครับลูก ระวังโดนพี่นะครับ อ่า ถ้าขอโทษ ขอโทษบอกว่าไง ต้องพูดว่าไง ถ้าขอโทษ เป็นภาษาเกาหลี อ่ะ ฝั่งนี้เลยครับลูก น้องโช ฝั่งนี้เลยครับ ฝั่งนี้เลยครับลูก อ่ะ นะครับ อ่า ไปดูกันนะครับผม อ๋อ ยก ยกขึ้นเลยไหม พี่แกบอกให้ยกขึ้นเลยอ๋อ ยก ยกขึ้นเลย อ๋อ เอานะครับ ไปดู
หนูว่าหนูอยู่ไกลๆดีกว่า
ไม่เอาครับ ไปจ่ายตังค์เลยครับ
พี่โชยอยากได้ไหน ไหนรถตำรวจเหรอ เอา ไป อ๋อ อันเดียวเหรอ เอาเอาถุงน้ำหนอก
เอา เอา
ซื้อ
อ๋อ เลือกเลือกได้เลยครับ ต้องใส่
เอาแบบได้พัน
อยู่ดีๆได้อีกหนึ่ง
ใหญ่ไปบอก
เออเออเอาใหญ่ๆเลยก็ได้จะได้ถือง่ายครับ
อย่าง พ่อ อยู่ดีๆได้หนึ่งอีกหนึ่งอย่างเลย
ได้อีกหนึ่งอย่าง อ๋อ อันหนึ่งให้ของเล่นอีกหนึ่งอย่างเหรอ
ใช่
ถ้าเป็นพ่อพ่อไม่ให้นะเนี่ย ถ้าเป็นพ่อพ่อไม่ให้นะเนี่ย ได้ไปตั้งกี่อย่างแล้วเนี่ย
ไอ
เปลืองตังเนี่ยของเล่นอ๋อช็อกโกแลต no ไม่ได้นะครับลูก
ช็อกโกแลต
เพราะว่าช่วงนี้อากาศเย็นมาก เดี๋ยวกลัวน้องโชกุนจะไม่สบาย
อะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย
<laughs> ขนมไงครับ
เอ็มเอ็ม
ไหน เอ็ม แอนด์ เอ็ม
กินหน่อย
เอ็ม แอนด์ เอ็ม นะครับเอามามามาดูกับแม่ มาดูกับแม่เร็วๆ อ๋อนะครับ มาดู โอ้โห ได้เยอะไหม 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 โอ้โหถือแบบนี้เลยนะ
ให้น้องพยุงแขนน้องพยุงแขนนะน้องพยุง
อือหือ โอ้ดูนะครับ นะครับ จะกี่บาทนะครับผม อ่าตอนนี้กำลังคิดตังค์นะครับ ใครจะเป็นคนถือนะครับ น้องโชกุนจะเป็นคนถือใช่ไหม โอ้โห
หมา
นะครับ มีอะไรบ้าง มีเยอะเลยนะครับ อ้าวสีไหวบอสีไหวบอ
ไปไหนนะโรย
อ้าว ไปไหนครับผม ต้องจ่ายตังค์สิครับ ตังค์ในกระเป๋าตัวเองมีกี่บาทครับ เอามาเลยครับ
ทำไมมันดูเล็กจังเลย
อ่ะนะ เท่าไหร่เอ่ย เอาแปดหมื่นสี่พันวอนนะครับผมแปดหมื่นสี่พันวอน โอ้ใครจะถือน้องโชคถือไหวเหรอครับ
ไหว
ไหวโอ้ย
เคยยกนมสามลังเลย
โอ้
ถือในน้องสามลัง
เอาให้พ่อ
นะครับโอเคนะครับ
ไม่เป็นไร
ดูนะครับผม โอ้ยมาเหมาร้านนะครับผมสุดยอดเลยนะครับผม <laughs> นะครับ ทั้งหมดอยู่ที่ราคา แปดหมื่นสี่พัน วอนใช่ไหมของทั้งหมดนี้นะครับผมอ่านะครับพี่ๆเพื่อนๆคิดว่าแพงไหมนะครับผมกับของประมาณนี้เนาะที่ประเทศเกาหลี นะครับคลิปนี้นะครับผมน้องโชกุนก็พามาซื้อของนะครับ เดินช้อปปิ้งที่ของใช้นะครับผมที่ห้างเนาะไปเดี๋ยวพ่อเปาถือให้
โอ้ยโอ้ย
นะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปเที่ยวต่อนะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
โอ้สวัสดี